สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาวิทยาศาสตร์ม .หนึ่ง กับครูวานนะคะ นักเรียนคะ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนโลกนี้ ประกอบขึ้นจากหน่วยที่เล็กที่สุด ซึ่งเป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด เรียกว่าเซลล์ เราสามารถจำแนกชนิดของเซลล์ออกเป็นสองกลุ่มค่ะ กลุ่มที่หนึ่งเรียกว่าโปรคาริโอติกเซลล์เป็นเซลล์ที่มีสารพันธุกรรม ไม่มีเยื่อหุ้ม ส่วนใหญ่เป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เช่น เซลล์ของแบคทีเรียค่ะ อีกหนึ่งกลุ่มเรียกว่ายูคาริโอติกเซลล์เป็นเซลล์ที่สารพันธุกรรมมีเยื่อหุ้มเรียกว่านิวเคลียส และมีโครงสร้างของเซลล์ที่ซับซ้อนกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เช่น เซลล์พืช และเซลล์สัตว์ค่ะ ยูคาริโอติกเซลล์ เช่น เซลล์พืชและเซลล์สัตว์ จะประกอบไปด้วยโครงสร้างพื้นฐาน สาม ส่วน คือ ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ เป็นโครงสร้างที่ใช้กำหนดขอบเขตของเซลล์ ไซโตพลาซึม เป็นของเหลวภายในเซลล์ และนิวเคลียส เป็นส่วนที่บรรจุสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตค่ะ นักเรียนคะ รู้ไหมเอ่ย ว่าเซลล์ก็มีอวัยวะเหมือนกับเราเลยนะคะ เราเรียกอวัยวะของเซลล์ว่า ออร์แกเนลค่ะ คำว่าออร์แกเนลแปลว่า little organ ซึ่งเปรียบเสมือนอวัยวะเล็กๆภายในเซลล์ แต่ละออร์แกเนลมีหน้าที่เฉพาะของมันเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าในเซลล์มีออร์แกเนลอะไรบ้าง ตามครูวันมาเลยค่ะ นักเรียนคะ โครงสร้างของเซลล์ที่เราจะไปเรียนรู้กันในบทเรียนนี้ คือโครงสร้างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ค่ะ เซลล์พืชคือหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของพืช ส่วนเซลล์สัตว์คือหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสัตว์ค่ะ ภายในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ต่างประกอบด้วยออร์แกเนลที่เหมือนและแตกต่างกันดังนี้ค่ะ ออร์แกเนลที่เหมือนกันของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์คือ ส่วนนอกสุดที่ห่อหุ้มออร์แกเนลต่างๆภายในเซลล์เอาไว้ เรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ เยื่อหุ้มเซลล์นี้มีลักษณะเป็นเยื่อเลือกผ่าน ดังนั้นนอกจากจะทำหน้าที่เป็นขอบเขตของเซลล์ทำให้เซลล์คงรูปอยู่ได้แล้ว เยื่อหุ้มเซลล์ยังมีหน้าที่ควบคุมการผ่านเข้าออกของสารภายในเซลล์ด้วยนะคะ ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไป ส่วนประกอบของเซลล์สำคัญที่นักเรียนควรรู้จักคือ นิวเคลียสค่ะ นิวเคลียสเป็นหน่วยควบคุมกระบวนการต่างๆภายในเซลล์ ซึ่งภายในบรรจุสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้ภายในนิวเคลียสยังมีส่วนที่เรียกว่านิวคลีโอลัส ซึ่งทำหน้าที่ในการสร้างไรโบโซมด้วยค่ะ ไรโบโซมเป็นออร์แกเนลที่มีขนาดเล็กที่สุดภายในเซลล์ค่ะ ซึ่งไรโบโซมนี้ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีน โดยไรโบโซมพบลอยเป็นอิสระในไซโตพลาซึม เกาะอยู่ผิวนอกของเอนโดพลาสมิกเรติคิวลัม เกาะอยู่ที่เยื่อหุ้มนิวเคลียส หรืออยู่ภายในคลอโรพลาสต์และไมโตคอนเดรียค่ะ ออร์แกเนลชนิดต่อไปคือ เอนโดพลาสมิกเรติคิวลัม หรือ อี อาร์ เป็นออร์แกเนลที่มีลักษณะเป็นเยื่อบางๆ ชั้นเดียว ซ้อนทับไปมา แบ่งเป็นสองชนิดคือ เอส อี อาร์ และ อาร์ อี อาร์ ค่ะ เอส อี อาร์ หรือ Endoplasmic Reticulum ชนิดเรียบ ทำหน้าที่สังเคราะห์ไขมัน สร้างสารสเตียรอยด์ พวกฮอร์โมนเพศ ดังนั้นจะพบมากในเซลล์ของรังไข่ในเพศหญิง และอัณฑะของเพศชาย นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เกี่ยวกับการกำจัดสารพิษเช่น แอลกอฮอล์ หรือยาบางชนิดในร่างกาย ออร์แกเนลชนิดนี้จึงพบมากในเซลล์ตับด้วยนะคะ อาร์ อี อาร์ หรือ Endoplasmic Reticulum ชนิดหยาบ เป็น อี อาร์ ชนิดที่มีไรโบโซมมาเกาะอยู่ ทำหน้าที่ในการสร้างโปรตีนร่วมกับไรโบโซม ส่งไปยังกอลจิแอพพาราตัส เพื่อส่งออกนอกเซลล์ต่อไปค่ะ ซึ่ง อาร์ อี อาร์ นี้พบมากในเซลล์ของตับอ่อน ลำไส้เล็ก และต่อมใต้สมองนะคะ กอลจิแอพพาราตัส หรือกอลจิบอดี้ เป็นออร์แกเนลที่มีลักษณะเป็นถุงแบนๆ โดยปลายถุงจะพองเป็นกระเปาะ และเรียงซ้อนกันเป็นตั้งๆ ตั้งละ ห้าถึงสิบ ถุง กอลจิแอพพาราตัสทำหน้าที่ในการปรับแต่งโปรตีนจาก อาร์ อี อาร์ ให้อยู่ในรูปที่เซลล์นำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ และเพิ่มสาร เช่น ไขมันให้กับโปรตีน กลายเป็นลิโพโปรตีน หรือเติมคาร์โบไฮเดรตให้กับโปรตีน กลายเป็นไกลโคโปรตีนค่ะ แล้วสร้างเยื่อล้อมรอบโปรตีน หลุดออกมาเป็นถุงเพื่อลำเลียงออกนอกเซลล์ค่ะ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่สร้างคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่ เช่น แป้ง สร้างสารอีนาเมลเคลือบฟัน และสร้างเมือก จึงพบมากในต่อมเมือก และต่อมน้ำลายค่ะ ต่อมาเป็นออร์แกเนลที่ถูกสร้างจากกอลจิแอพพาราตัสนั่นคือ ไลโซโซมค่ะ ไลโซโซม เป็นออร์แกเนลที่มีลักษณะเป็นถุงกลมๆ ภายในบรรจุเอนไซม์สำหรับย่อย ทำหน้าที่ย่อยอาหารที่เซลล์กินเข้าไป ย่อยสลายออร์แกเนลหรือเซลล์ที่หมดอายุ รวมถึงกำจัดสิ่งแปลกปลอม เช่น แบคทีเรียที่เม็ดเลือดขาวนำเข้าสู่เซลล์ จะถูกย่อยจากเอนไซม์ที่มาจากไลโซโซม ดังนั้นออร์แกเนลชนิดนี้พบมากในเซลล์เม็ดเลือดขาวค่ะ ออร์แกเนลอีกชนิดหนึ่งเป็นออร์แกเนลที่เปรียบเสมือนโรงไฟฟ้า ผลิตพลังงานให้กับเซลล์คือไมโทคอนเดรียค่ะ ไมโทคอนเดรียเป็นออร์แกเนลที่โครงสร้างมีลักษณะเป็นทรงกระบอกกลมยาว มีเยื่อหุ้มสองชั้น ทำหน้าที่เป็นแหล่งสร้างพลังงาน เอ ที พี ซึ่ง เอ ที พี คือสารพลังงานสูงที่ให้พลังงานแก่ร่างกายเรานั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปเรียนรู้ออร์แกเนลที่พบเฉพาะในเซลล์สัตว์กันนะคะ ออร์แกเนลที่เกี่ยวข้องกับการกำเนิดสปินเดิลไฟเบอร์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการแบ่งเซลล์คือเซนทริโอค่ะ เซนทริโอหนึ่งชุดมีสองอัน วางตั้งฉากกัน โดยเซนทริโอแต่ละอันประกอบขึ้นจากหลอดโปรตีนเรียกว่าไมโครทิวบูล ต่อไปเราไปดูออร์แกเนลที่พบเฉพาะในเซลล์พืชกันบ้างนะคะ โครงสร้างที่อยู่ชั้นนอกสุดของเซลล์พืชเรียกว่า ผนังเซลล์ค่ะ ผนังเซลล์เป็นโครงสร้างที่กำหนดขอบเขต ทำให้เซลล์พืชมีรูปร่างที่แน่นอน รวมถึงสร้างเสริมความแข็งแรงให้แก่เซลล์พืช ปกป้องเซลล์ และป้องกันการขยายตัวมากเกินไป หากน้ำไหลผ่านเข้าสู่ภายในเซลล์ค่ะ ออร์แกเนลชนิดต่อมาเป็นออร์แกเนลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างอาหารของพืชคือคลอโรพลาสต์นั่นเองค่ะ คลอโรพลาสต์เป็นออร์แกเนลที่พบในเซลล์พืชและสาหร่าย ภายในคลอโรพลาสต์มีสารสีเขียวชื่อว่าคลอโรฟิลล์และโปรตีนที่จำเป็นต่อปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชบรรจุอยู่ค่ะ ออร์แกเนลที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสะสมสารต่างๆภายในเซลล์พืชเช่น สี น้ำตาล กรดอะมิโน หรือผลึกสารพิษในเซลล์พืช คือแวคิวโอค่ะ โดยแวคิวโอที่พบในเซลล์พืชเรียกว่า เซ็นทรัลแวคิวโอ หรือแซปแวคิวโอค่ะ นักเรียนคะ นอกจากนี้เรายังสามารถพบแวคิวโอได้ในโปรโตซัวน้ำจืด เช่น อะมีบา พารามีเซียม ทำหน้าที่ควบคุมสมดุลน้ำภายในเซลล์ เรียกว่า contractile vacuole ค่ะ และแวคิวโออีกชนิดหนึ่ง คือ food vacuole ทำหน้าที่บรรจุอาหารที่รับมาจากภายนอกเซลล์ ซึ่งอาหารนี้จะทำการย่อยสลาย โดยน้ำย่อยจากไลโซโซมต่อไป พบในเซลล์เม็ดเลือดขาว และสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเช่น อะมีบาค่ะ นักเรียนคะ เครื่องมือที่นักชีววิทยาใช้ในการศึกษาส่วนประกอบของเซลล์ คือกล้องจุลทรรศน์ค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่ากล้องจุลทรรศน์มีกี่ประเภท เราสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง และกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนค่ะ ซึ่งกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้ในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ทั่วไป จะเป็นกล้องจุลทรรศน์ประเภทกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงค่ะ กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงมีสองประเภทที่นักเรียนควรรู้จัก คือกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอ และกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงธรรมดาค่ะ กล้องที่ใช้แสงแบบสเตอริโอ เป็นกล้องที่ประกอบด้วยเลนส์ที่ทำให้เกิดภาพแบบสามมิติ ใช้ศึกษาวัตถุที่มีขนาดใหญ่ แต่ตาเปล่าไม่สามารถแยกรายละเอียดได้ จึงต้องใช้กล้องชนิดนี้ช่วยขยายรายละเอียดให้ชัดเจนขึ้นค่ะ กล้องจุลทรรศน์ที่ใช้แสงแบบธรรมดา ประกอบด้วยเลนส์สองชนิดคือ เลนส์ใกล้วัตถุและเลนส์ใกล้ตา โดยใช้แสงผ่านวัตถุแล้วขึ้นมาที่เลนส์จนเห็นภาพที่บนวัตถุอย่างชัดเจนโดยเวลาส่องดูจะเห็นพื้นหลังเป็นสีขาว และเห็นวัตถุมีสีเข้มกว่าค่ะ ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้แสงแบบธรรมดาประกอบด้วย หนึ่ง ส่วนฐาน คือส่วนฐานที่วางติดกับโต๊ะ มีหลอดไฟฟ้าติดอยู่ที่ฐานกล้อง พร้อมสวิตช์ปิดเปิด สอง ส่วนแขน คือส่วนที่ยึดติดระหว่างลำกล้องกับส่วนฐานกล้อง สาม ลำกล้องเป็นส่วนที่เลนส์ใกล้ตาติดอยู่ด้านบน และด้านล่างติดกับแผ่นหมุน ซึ่งมีเลนส์ใกล้วัตถุติดอยู่ สี่ แผ่นหมุน คือแผ่นกลมหมุนได้ มีเลนส์ใกล้วัตถุติดอยู่ เพื่อหมุนเปลี่ยนกำลังขยายของเลนส์ตามความต้องการ ห้า เลนส์ใกล้วัตถุ คือเลนส์ที่ติดอยู่บนแผ่นหมุน ตามปกติจะมี สาม หรือ สี่ อัน แต่ละอันจะมีตัวเลขแสดงกำกับกำลังขยายไว้เช่น สี่ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ สี่สิบ เอ็กซ์ หรือ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เป็นต้นค่ะ หก เลนส์ใกล้ตา คือเลนส์ชุดที่อยู่ส่วนบนสุดของกล้อง มีตัวเลขบอกกำลังขยายอยู่ด้านบน เช่น ห้า เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ หรือ สิบห้า เอ็กซ์ เป็นต้น กล้องจุลทรรศน์อาจมีเลนส์ใกล้ตาอันเดียว หรือ สอง อันก็ได้ค่ะ เลนส์ใกล้ตาช่วยขยายภาพที่เกิดจากเลนส์ใกล้วัตถุมาสู่ตาของเรา ซึ่งภาพที่เราเห็นเป็นภาพเสมือนหัวกลับ และกลับซ้ายเป็นขวากับวัตถุค่ะ เจ็ด วงล้อปรับภาพสำหรับปรับระยะห่างระหว่างวัตถุกับเลนส์ใกล้วัตถุ เพื่อปรับภาพให้เห็นชัด ซึ่งวงล้อดังกล่าวมีสองชนิดคือ ชนิดปรับภาพหยาบ ใช้ปรับระยะห่างระหว่างวัตถุกับเลนส์ใกล้วัตถุชนิดกำลังขยายสิบเท่าลงมา และชนิดปรับภาพละเอียด ใช้ปรับภาพให้ชัด เมื่อใช้เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยายสูง สี่สิบ เท่าขึ้นไป แปด แท่นวางวัตถุมีช่องตรงกลางสำหรับให้แสงผ่าน และใช้วางสไลด์แก้ว เป็นอุปกรณ์ที่เคลื่อนที่ได้ด้วยการหมุนปุ่มบังคับ และมีสเกลบอกตำแหน่งของสไลด์วางบนวัตถุ เก้า คอนเดนเซอร์ คือชุดของเลนส์ที่ทำหน้าที่รวมแสงให้มีความเข้มมากที่สุด เพื่อส่องวัตถุบนสไลด์แก้ว สิบ ไอริสไดอะแฟรม เป็นม่านปรับรูเปิด เพื่อให้แสงผ่านเข้าคอนเดนเซอร์ และมีปุ่มสำหรับปรับไอริสไดอะแฟรม ให้แสงผ่านเข้ามากน้อยตามความต้องการ สิบเอ็ด แหล่งกำเนิดแสง เป็นหลอดไฟฟ้าให้แสงสว่าง ติดอยู่ที่ฐานกล้อง มีสวิตช์เปิดปิด และมีสเกลปรับปริมาณแสงสว่างค่ะ เซลล์พืชและเซลล์สัตว์ประกอบด้วยโครงสร้างพื้นฐาน สาม ส่วนคือ ส่วนที่หุ้มเซลล์ ไซโตพลาซึม และนิวเคลียสค่ะ ออร์แกเนลที่พบได้ในเซลล์พืช แต่ไม่พบในเซลล์สัตว์ได้แก่ ผนังเซลล์ คลอโรพลาสต์ และเซ็นทรัลแวคิโอลค่ะ ส่วนออร์แกเนลที่พบได้ในเซลล์สัตว์ แต่ไม่พบในเซลล์พืชได้แก่ เซนทริโอลค่ะ ออร์แกเนลที่พบได้ในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ได้แก่ เยื่อหุ้มเซลล์ นิวเคลียส ไรโบโซม เอนโดพลาสมิกเรติคิวลัม กอลจิแอปพาราตัส ไลโซโซม และไมโทคอนเดรียค่ะ นักเรียนคะ วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา สังเกต สืบค้น และเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ